สวัสดีครับผม คลิปนี้ เราก็จะมาทำสี ฝาถังน้ำมันกันครับผม รถมันเป็นสีม่วงอยู่แล้วครับผม อันนี้สีค่อนข้างมันจะเข้ม แต่เดี๋ยวเราจะมาลองพิสูจน์กันครับผม ก็ได้ขัดเตรียมชิ้นงานไว้เรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้ก็คือเป็น สีขาวครับผม แต่จะใช้สีขาว รองพื้นนะครับ ลองดูครับว่า สีมันจะออกมาแนวไหนครับผม แล้วก็รอแห้งเราก็พ่นสีม่วงอีกทีหนึ่งครับ แต่เราจะลองพื้นด้วยสีขาวก่อนครับผมครับ ตามไปดูกันครับผม ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เราอยากรู้ว่าสีม่วงมันจะออกมาแบบสวยงามได้ประมาณไหนครับผม นี่ก็ได้ทำการผสมมาแล้วครับผม สี1ส่วนทินเนอร์1ส่วนครับผม ก็ พ่นชิ้นเล็กๆไม่ต้องผสมเยอะครับผมเอาประมาณก่อน เดี๋ยวเราทำการ หาผ้าก่อนครับผม กาเราอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวเช็คกาก่อนครับ เนื่องจาก ห่างเหิน มานานครับผม ถ้าพ่นออกมาได้สวยก็ได้ความรู้ได้ประโยชน์กันหลายๆคนครับผม แต่นี่ผมลองก่อนครับ เดี๋ยวลองให้ดูกันเลยครับผม ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ถ้าผมพ่นพื้นสีขาวแล้วมันจะออกมาเป็น สียังไงครับผม เดี๋ยวเราทำการเช็ดกาก่อนครับ ไม่ได้ใช้นาน โอเคครับ เพราะว่ามันมีแลกเกอร์เก่าเราอย่าเพิ่งปลดเปียกครับผม รอให้เขา ไปเรื่อยๆครับ อัดเปียกมากเดี๋ยวมันจะย่นครับผม เพราะว่าผมไม่ได้ขัดแลกเกอร์เยอะ อันนี้ลองทดสอบเบื้องต้นก่อนครับ มันแรงไปครับ เข้าสู่การพ่นสีจริงแล้วครับ
เข้าใจไงไม่โทรศัพท์แต่มันใส่เกลียวด้วยกันได้เป๊ะเลยแหละ ซื้อของบอสมาใส่อ่ะก็ไม่รู้ยี่ห้อบอสอ่ะ โอ้ ใช่ เออ
ทีนี้ก็รอเคลียร์แลกเกอร์ครับผม ครับผมขั้นตอนนี้ก็ เป็นสีผสมกับแลกเกอร์ ใส่สีลงไปหน่อยครับผม เราจะเคลียร์ชั้นสีทำแบบ step สีม่วงแก้วครับ เห็นเม็ดสีเห็นเม็ดมุกไหมครับ แล้วเดี๋ยวเรา ทำการเคลียร์ แลกเกอร์ รอเข้าแห้ง สักพักหนึ่งครับผม เดี๋ยวไปสู่ขั้นตอนการเคลียร์แลกเกอร์กันครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็น แลกเกอร์ 1:4 ครับผมก็ผสมแค่พอพ่นก็ใช้สี แม่สีของตัวสีม่วงนี่หยดลงไปหน่อยครับผมทำให้สีม่วงมันสดใสลอยตัวมีมิติครับผม ก็รอแห้งเดี๋ยวเราทำการเคลียร์แลกเกอร์กันครับ <coughs> ครับชั้นนี้ก็ สีที่เราผสมในแลกเกอร์ก็ได้แห้งแล้วครับผมก็ ใช้กระดาษทรายเบอร์ 1,500 หรือเบอร์ 2,000 ลูบอีกทีนึงครับ เพื่อทำการ ที่เราจะเคลียร์แลกเกอร์รอบนี้แล้วครับผม ตอนนี้ก็สีก็เริ่มเงาวาววับครับผมทีนี้จะเป็น เคลียร์แลกเกอร์เคลียร์ coat แล้วครับ ของผมก็ใช้แลกเกอร์ของนิปปอนตัวนี้นะครับผม T2K ตอนนี้ก็ ทำการผสมกันเลยครับ ผสมแค่พอพ่นไม่ต้องผสมเยอะครับผม กาก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ผสมนิดหน่อยครับผม ไม่ต้องผสมเยอะนะครับ เราพ่นงานชิ้นเล็ก กะเอา 41 กะว่าเคลียร์2รอบครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดสั่นระฆังให้ด้วยนะครับ ใส่ฮาร์ดพอประมาณเอาแบบฉ่ำๆของเราไม่ต้องผสมทินเนอร์นะครับ ทำการโคลนกันเลย ใช้อยู่แค่นี้ครับผมไม่เยอะ บรรจุลูกปืนครับผม พร้อมแล้วนะครับ เก็บขอบก่อนเลย แรงลมกับหัวกาไปหน่อย ตั้งใหม่ครับผม จะใช้ประมาณ1รอบครับผม รอบครึ่งแล้วกัน ลมมันแรงเลยครับผม เก็บขอบเลยนะครับ ลมมันแรงไปครับผม เหลือหน่อยครับ เดี๋ยวเราเคลียร์อีกรอบนึงครับผม รอให้เขาแห้งก่อน อ้าวหลบก่อนครับ เดี๋ยวมันแรงหลบ นี่ครับ มันวาวเลยครับผม สดขึ้นเลยครับ เห็นไหม เห็นรถผมไหมด้านหลัง เป็นเหมือนกระจกเลย เงาวับเลยครับผม เดี๋ยวเรารอให้เขาแห้งก่อนครับผม เดี๋ยวเรามาเคลียร์รอบ2ก็คือจบเลยครับ ทิ้งไว้สักประมาณ 15 นาทีครับผม ครับ ตอนนี้ก็ จะเคลียร์โค้ดรอบ2ครับผม ก็เรียกง่ายๆ ภาษาบ้านๆก็คือเคลียร์แลกเกอร์รอบ2ครับผม ตอนนี้ก็ ชิ้นงานได้เริ่มแห้งแล้วครับผม ก็คือรอบนี้เราจะเร่งความเงาขึ้น 100% เลยครับ มองเห็นไหมเอ่ย โอเคนะครับ เช็คหลบก่อน เช็คแลกเกอร์ก่อน รอบนี้ต้อง มันเงา 100% ครับผม เพิ่มลงนิดนึง หมดพอดีครับลูกปืน เรียบร้อยครับ เป็นถือว่าเสร็จครับผมรอบนี้ พักเลยครับผม ขึ้นมันเงาได้จับใจเลยครับผม เห็นไหมครับ ผมยืนอยู่หลังกล้องครับผม สวยงามตามท้องนาครับผม ใช้ได้ครับผม สูตรนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวบ๊ายบายก่อนครับผม เก็บเครื่องไม้เครื่องมือราตรีสวัสดิ์ทุกคนครับผม ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับผม บ๊ายบาย